สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับผม มื้อนี้แมคโครทหารเพิ่นมาเฮ็ดถนนครับผม พอดีครับ ขุดพ้อลูกระเบิดพี่น้อง ลูกระเบิดครับ เพิ่นเอามาฝังนะครับ ตั้งแต่ยุคเขมรแดงครับผม เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารมาเต็มเลยครับผม มาตรวจสแกนหาครับ ครับผม แมคโครเพิ่นว่าเอามาเฮ็ดถนนครับพี่น้อง เฮ็ดถนนครับ หนองน้ำสาธารณประโยชน์หนองคันนาครับผม เพิ่นสิเฮ็ดถนนอ้อมครับ แต่ว่าคนขับผู้ใหญ่มันเห็นเป็นลูกระเบิดครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บกู้ได้หลายลูกแล้วครับผม เกือบ 20 ลูกแล้วครับ บ่าวอัดพามาเบิ่งครับมื้อนี้ หาเบิ่งยากพี่น้อง หาเบิ่งยาก แมคโครขุดหาระเบิดพี่น้อง อันตรายอยู่นะพี่น้องเนาะ มันก็มีเขามาฝังไว้ตั้งแต่ครับ ยุคเขมรครับผม เขมรขึ้นมาสู่กับประเทศไทยเราครับผม ตอนนี้เอาแมคโครขุดหาอยู่ครับผม แมคโครก็เป็นกูเบโก้ครับผม มาร์ค 6 ครับผม มาร์ค 6 ย้อนแสงอยู่นะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นกันชัดๆครับผม มันเข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้อง นู่นครับ ระเบิดกองกันเต็มอยู่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นขุดกองกันไว้ครับผม ขุดหาครับ เพราะว่าเพิ่นมีเครื่องสแกนพี่น้อง เครื่องสแกนแล้ว มันมีเสียงครับพี่น้อง มันมีโลหะ เพิ่นก็เลยขุดหาครับผม ขุดหา เพิ่นว่าน่าจะเป็นลูกใหญ่ครับพี่น้อง บ่าวอัดก็บ่ฮู้ว่ามันสิต้านบ่ คือยังใช้งานได้อะ บ่าวอัดก็บ่ฮู้คือกันครับ บ่แน่ใจกันครับผม อยู่จุดนี้ก็อันตรายเด้อพี่น้อง อันตรายพี่น้อง พี่ๆทหารเพิ่นก็ใส่ชุดเกราะชุดหยังมาครับผม คนที่เป็น EOD นะครับพี่น้องเนาะ
รุ่นยังไม่โค
มักซิกมักซิก
มักซิก
รุ่น6รุ่น6
รุ่น6
ตอนนี้เพิ่นก็เอาเครื่องสแกนหาอยู่ครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยครับผมช่องบ่าวอัดนี่ เนี่ยแมคโครเพิ่นก็ไปแล้วครับผม เพิ่นมาเฮ็ดถนนครับถนนมันขาดครับเหมือนกัน มาซ่อมแซมครับผม
เมื่อวานประมาณ เจ็ด
เพิ่นเอารถมาเฮ็ดถนนครับผม
วันนี้พอดีซ่อมฝายครับซ่อมฝาย
นี่พี่น้องบัสพาเขาไปเบิ่งไกลๆครับผม บัสพาเขาไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้พี่น้องลูกระเบิดเพียบเลยครับ
พอจะทราบ ชนิดมันนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรฮะนี่มันเป็น
หัวจรวด RPG พี่น้องเห็นไหมครับกองเต็มเลยครับผม
ลักษณะเป็นหัวจรวด RPG
บัวครับ
หัวจรวด
รถนี่มันเป็นรถของทหารหรือว่าผู้รับเหมามา
รถของผู้รับเหมาครับ
อ๋อว่าเดี๋ยวเหมาเฮ็ดไฟมันมาไง
เพิ่นจ้างมาแพงบ่คะหนูจะถามมันคือกะว่าเป็นแบบนี้
อันนี้จ้างแพงบ่แพงผมรู้ว่าเป็นงบประมาณของอบตนะครับงบปรับปรุงสองแท่ง
ครับ
ฝายมันขาด
ไฟมันขาดเนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน ก็เฮาเคยไปเฮ็ดงานนำเรา
เดี๋ยวเคยมาบนหมอน้องน้ำบานเนี่ย
น้องมันมาขุดช่วง
ที่มาหาพ่อใหญ่ จำอยู่ ขี่รถมาหากับพ่อกับแม่
ยังครับ
ระเบิด ทักด่านบ่ได้พี่น้องบ่ฮู้เลยพี่น้อง ครับเป็นระเบิด RPG นะพี่น้องเห็นบ่ไกลๆครับผม
พวกนี้ยังไม่ได้มีการยิง เราประกอบรวมไว้ ขออนุญาต ไม่ทำลาย จากการ
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง กดพ่อกดแม่ระเบิดพี่น้อง มาคักมาเนี่ยระเบิด
นำเรียนกับหัวหน้า
เพิ่นขุดพ่อครับผม ประมาณ40ลูกเลยพี่น้อง ระเบิดหัว RPG กับระเบิดแบบฝังครับพี่น้อง เยอะแยะเลยครับ
มัน มีครับผมครับมี อยู่ครับแต่ว่าทำลายมันก็ไม่ เก็บทำลายไปด้วย สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็จะกำลังเก็บเคลื่อนย้ายครับผม เพิ่นกำลังตรวจสอบว่าครับว่าเป็นชนิดไหนนะครับผม กำลังตรวจสอบอยู่ครับ บ่าวอาจคิดว่ายังสิเหลือหลายอยู่นะพี่น้อง น้ำห้วยน้ำหนองแถวนี้ครับผมบ่าวอาจเนี่ยว่าคิดว่าน่าจะมีระเบิดฝังอยู่หลายครับผม ครับรถแมคโครขุดพ้อเมื่อวานครับผมเมื่อวานตอนแลงครับ พี่น้อง แมคโครเพิ่นมาซ่อมอันนี้ครับ ฝายมันขาดพี่น้อง ฝายมันขาดครับพี่น้อง ซ่อมฝายมันขาด นี่ครับฝายขาดครับพี่น้อง เพิ่นมาซ่อมแล้วครับ มันเป็นคือจังเขื่อนพี่น้องมันเป็นคือจังเขื่อน บ่ใหญ่ไปแล้วครับเขื่อน มันขาดพี่น้อง น้ำมันปลามันไหลมาเซาะขาดครับ ปกติมันก็สิเก็บกับน้ำหลายๆอยู่พี่น้องมื้อนี้น้ำมันไปขาดมันแห้งหมดพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็มีโค้งมาเฮ็ดครับขุดหน้าฝายครับพี่น้องมื้อนี้ไปพ้อระเบิดครับนะ อยู่หลังแมคโครนะครับผม จุดที่พบจุดแรกนะครับมันกองกันอยู่พี่น้อง ขุดพ้อมาได้ไง
นั่นแหละหลุมเขายืนอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ
หลุมน้อยๆอะนะ
เออที่เขาเจาะไว้
อ๋อ มันกองกันอยู่เลยบ่อย่างที่จะได้
กองเป็นจุกเลยกระจุกเลย
อีหยะ
เลยจุดเดียวเลย
ใครเขาเอามากองไว้เนาะ
ขุดหลุมแล้วก็ฝังเป็นชุดนะ
เออ
ประมาณ20 เซนเท่านั้นแหละ
เออพอเลยเลย
มันยังมาย่านบ่
เอ้าเขาใส่เนาะ
แล้วใส่ไว้ได้ไง
รถของไผไงนี่
รถของสจของสภารัฐ
อ๋อของสุภารัตน์ โอเค
มันเมาไม่เฮ็ดฝายบ่ไงต่อมทาง
เลี้ยวแล้วบ่เลี้ยวแล้วบ่
แล้วเหรอ
เดี๋ยวเหรอ
มันจะอยู่บ่ล่ะไง
มันยังนอนเฝ้าหรอบ่ฮึ
ทหารมา
ทหารเฝ้า
อืม
หูซึกจังไดไง ตื่นบ่
เดี๋ยวก็ตกใจวะเนาะ
ตกใจครับผม
ตกใจ
ตกใจเลย
คนครับทุกคนครับ
คนมันยังอยู่บ้านไหนคะ
อยู่ตำบลโฉกหน้าสาม
ตรงหน้าสาม
โฉกหน้าสามครับ
เข้า
เอาขอละเอียดชื่อ
คน
คน
มีบัตรประชาชนบ่ บัตรประชาชน
บ่ได้เอามาแล้วครับ
บัตรเรียนตรงนี้
บ่มีครับนี่เดี๋ยวผมบอกกันเลยไอ้คนท้องมากเลยครับ
อันนี้เป็นรองเท้าบ่
ตำรวจครับ
อ๋อ
อ้าว
สุพลเลยครับ
ครับสุพลท้องมาก
คนขุดคนเป็นคนขุดพบคนแรกครับผม ครับไมโครครับ ผู้รับเหมาครับมาขุดเฮ็ดไฟครับ
บ้านเลขที่
235ครับ
5 หมู่
ครับ พลทหารมันก็ตำรวจมันกำลังเริ่มออกมาครับผมมาตรวจสอบวัตถุระเบิด มาเก็บกู้ครับผม
คนแรกเนาะ คนแรกพออยู่หลุมเลยมันบอก
หลุมเดียวครับ ประมาณ20 เซนตอนประมาณ เกือบเที่ยง
เกือบเที่ยง
ประมาณ9 10 โมงนี่แหละ
มาถึงวันบอก
ว่าครับ
ประมาณ9 โมง
ครับ เพราะว่าผมเสียผมกำลังหล่อหน้าเที่ยง
ประมาณ31ลูก
31ลูก
นับ ไอ้รถถังต่างหากนะรถถังที่ลูกแล้ว
ที่ลูกรวมเลย31อ่ะ
แยก
ไปแยกเขาที่ล่ะ
ครับ มีระเบิดรถถังนะครับพี่น้อง
27
ระเบิดรถถังนะครับ
แจ้งขนาดนี้ครับอบตเราไปทำ
อ๋ออบต
ไปเห็นน้ำกันนั่นแหละครับ
กินน้ำกันนะครับ
ยังไม่พออีกกันวะ
ยังครับ
เห็นแค่นี้
เห็นแค่นี้ครับยกเดียวหลุมเดียวครับ
จุดเดียวหลุมเดียวคือที่ท่านนั่นแหละ
ที่เขาจ่อไว้นะครับ
ครับ
ที่นี่เพราะเขาเจอเราเนี่ยเขาจะไหนเขาจะ
แจ้งอบตเราก็อยู่นี่นะเราเบิ่งงานอยู่
อบต
ครับ
อบต
แจ้ง
อบตสวัยครับคุณ จอดกับคุณ ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ท่านบอกเขาในรายละเอียดเขา ผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่สไลด์
สไลด์วังมี
สไลด์รูปหล่อ นั่นเป็นข้างหลังของ
ตอนนี้ก็ กำลังเก็บ กู้ครับผมเก็บใส่ เอารถมาใส่ครับผมเก็บใส่กระบะปูนพี่น้อง ใส่กระบะปูน ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ทำลายครับผมตัวนี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังหมู่กันครับ ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิทำลายครับจุดระเบิดให้มันระเบิดอยู่หม้องนี้ครับ แต่เปลี่ยนแผนใหม่ครับผม เพิ่นสิเก็บกู้ไปอยู่ค่ายเพิ่นก่อนครับ
ผู้ใหญ่บ้าน บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้าน
โนนมะยาง
โนนมะยาง
หลุมเดียวครับหลุมเดียวหลุมเดียวมันคือจะมันลักษณะกล้องเริ่มกันเลยครับฝังนะ วิ่งเดียวประมาณบ่ลึกหรอกเพีย20 เซนครับ
นี่ก็จะไปแจ้ง พบแล้วก็มาแจ้งทางผู้ใหญ่เลยแจ้งอบต
ครับ
แจ้งทางผู้ใหญ่เนาะ
แจ้งอบตก่อนครับ
เป็นไง
เพราะว่าอบตเพิ่นงานอยู่นี่
เอาอบต
มีเบอร์โทรบ่
อบตซะอย่าง
30 ปี
อายุอะไรเนี่ย
เปลี่ยน
เลยครับ
เปลี่ยนของแท้
เสียดึงระเบิดมันมาแตกกันดีด้วย
อายุเท่าไหร่ครับ
ไหนครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 49ครับ
เก่า
49
เป็นไงครับมา
เป็นไงครับมา30 ปีแล้วครับผม
ปีแล้ว
กำลังมาพ้อระเบิดครับผม
ท่านอบตชื่อยัง
ครั้งแรกเป็นไง
สวัยสินวิเศษ
สวัยสินวิเศษ
เคยไปทำงานแล้ว ของสภารัฐเราเห็นมา
อบต
ตอนนี้ขั้นนี้เป็นไงครับประจำ
อบตแล้วก็
ประจำสุภารัตน์
ท่านผู้ใหญ่ ให้ทราบว่าพบ
โอ้ยม่วนบ่ได้อะไรเงี้ยเนาะ
รักจิกนิ่ม
ขายระเบิด เพราะว่าต้องบอก
รถใหม่รถใหม่รถใหญ่
เพราะว่าเขาอาจจะมีความชำนาญเหมือนกัน
มัน
มันคือจังไม้ไผ่เนาะครับเป็นบ่องเป็นบ่องเนาะ
มันก็น่าจะเป็นพวกดินทรงอย่าง
อืม
มันเห็นเสียงแบบ ไฟเอง ต้อง
อาซี
ปี54เนาะ แต่มันโดน
ปีที่เขายิงกัน มันขาดจังสิแหละ
อืม
น้องนี่ขาด
อืม
ถ้ามัน เขาก็
ครับผมตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายครับผมย้าย ทั้งหมดมัน31ลูกครับพี่น้อง31ลูก
ไปไทยรถเสือใหม่ใหม่ตรง
ที่บ้านอะไร
มันยาง
บ้าน
น้ำยาง ตอนนี้กำลังย้ายเอาไปใส่กระบะปูนครับล้างรถครับผม อ๋อเพิ่นเอาไส้ห้องไว้พี่น้องไส้เทลงไว้ในรถครับผม เพื่อ บ่ให้มันกระแทกง่ายครับ กำลังขึ้นใหญ่ขึ้นรถครับผม เอาเข้าใกล้ไว้เลยครับผมให้เจ้าหน้าที่เพิ่นทำงานก่อนครับ อันตรายนะพี่น้องเนาะ ระเบิด ครับผม บางอันก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับพี่น้อง บางอันก็ ชำรุดเสียหายก็มีครับผม พี่น้องมันกำลังเก็บขึ้นรถ เปียบครับผม
เอาดินไป ในกระบะเลย เดี๋ยวมาเอา ผมหนีมันอยู่อยากจะบ้านไหลไปกันเลย
เอาใส่ใส่พี่น้อง ใส่ใส่ เอาว่างไว้ตรงดินทรายเลยนะใส่ใส่ กันระเบิดพี่น้อง ครับผม
สระนี้จะเป็นสระโบราณ สระโบราณมันอยู่ในสภาพแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ดินทรายนี่คือดีครับ ครับไม่ครับลูกหนึ่ง
มีการขุดลอก
มันไม่ยังไม่มีการขุดลอกนะครับคือตรงนี้มันขาดตอนพายุเข้าแล้วก็ทางโครงการมาของคนว่าจ้างผู้รับเหมามา
ครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บกูอยู่ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้บาสขอลาเพียงสิ่งนี้แล้วครับผม จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาสด้วยนะครับผมสวัสดีครับ